สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
ที่นี่ นะครับเสมอ
เฟมิลี่นะคะ
จะไม่ลืมกันนะครับเพราะครั้งหนึ่งยังไงก็ได้มาใช้ชีวิตร่วมหัวจมท้ายกันอยู่ที่นี่เป็นครอบครัวใหญ่
ครับ
นะครับ
คำว่าครอบครัวเนาะ
ครับ
มันมีความหมายนะพี่คำว่า
ความหมายมาก
ความว่าครอบครัวเนี่ย <laughs> มันมีหลายอย่าง
ครับ
<laughs> คำว่าครอบครัว
ผมอย่างผมเนี่ยอยู่ที่นี่ผมคิดว่า
อืม
ทุกคนคือครอบครัว
ครับ
นะครับคิดเสมอนะครับจะอะไรก็คือนี่คือครอบครัวนะ
อืม
นะครับ
เอา
มีอะไรก็นะครับไม่ว่าจะสิ่งดีหรือไม่ดีก็จะบอกกันจะพูดกัน
พาระบายสีอะ
ครับ
บางครั้งพูดเหมือนน่าจะโกรธแต่เราก็ไม่โกรธเพราะมันเป็นครอบครัว
ครับนั่นแหละครับรวมอยู่ในนั้น
นะ นะครับอันนี้ที่
ครับ
คือสำคัญ
ครับ
นะครับวันนี้ก็เลยคิดว่านะครับ
อยู่เรื่องดอกบัวมี
น้องเมย์มาร่วมด้วยไหม
อยู่ดอกบัว
มาน้องเมย์คือตอนนี้เพิ่งตัดคลิปอยู่
ระวังแตนนะเด้อ
โอเคโอเคโอเคยังไม่ถึงเวลาหรอกครับเดี๋ยวค่อยนั่งถามดูเฉยๆ
กำลังลงบอกไหมว่าประมาณสี่โมง ครับ ประมาณสี่โมง
นะครับจริงๆวันนี้นะครับจะเป็นพิธีอันเข้มขลังอีกพิธีหนึ่งนะครับพิธีบายศรีนะครับพิธีเพราะฟัง
ครับ
เอฟ ซี ขึ้นมาแต่เช้าแล้ววันนี้สงสัยน้ำตาไหลอีกแล้วพอเห็นพิธีเขาบอกอย่างนั้นนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับพี่น้องเราก็ไม่ต้องร้องไห้นะครับ
ครับ ครับ
นะ
เอ๊ะมันห้ามกันได้บอกพี่
ได้
มันห้ามน้ำตาคนไม่
<laughs>
นะครับ
ได้ดิ
ผมผมจำได้ว่า
ได้
ไม่ได้ห้ามไม่ได้
ไปหาลุงตอนนั้นน่ะคือเอ่อกรกฎาหรือเปล่าลุงคอนเสิร์ต
ฮะ
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
ที่ไหนอ่ะ
วันที่หนึ่งที่เต่างอยอ่ะจำได้ว่าไม่กคก็กันยา
อ๋อ
ที่เต่างอยต้องเป็นอ่าช่วงออกพรรษา
ครับ ครับ
อ๋ออีกอีกสามสามเดือนก็ครบสี่ปี
ครับ ไหว้สาพญาเต่างอยจะเป็นช่วงออก
อ่าใช่ใช่
น่าน่าจะปลายเดือนกันยาปีนั้นนะครับน่าจะ
กันยา
ใช่
ปลายเดือนกันยา
ใช่ประมาณนั้น
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมผมมาไม่ทันเต่างอย
อืม
ดูแต่ในในข่าวผมมาเองมาวันที่แปดตุลา
โอ้ยเดือนเดียวเองผ่านมาผมเดือนเดียวเองไม่นานไม่นาน
กันนิดหนึ่งไม่ทันไม่ทันนะครับไม่ได้มาทันร่วมเต่างอยเต่างอยเต่างอยกับเขาเนี่ยคือไม่ทัน
เออ
<laughs> นะครับก็คือมันเป็นประวัติศาสตร์จริงๆเต่างอยเนี่ยนะมันเป็นประวัติศาสตร์มันไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาหรอกเป็นเรื่องโอ้โหยังไงบอกไม่ถูกนะเต่างอยเองก็โด่งดังมาก
อืม ครับ ครับ
นะครับลุงพลไปทำให้โด่งดังมากนะครับ
อืม
คือเต่างอยแตกอะครับเคยเห็นไหมเต่างอยแตก
ครับ
จินตลาจินตลา
ในช่วงนั้น นะเมื่อเช้ามีข่าวใหญ่อยู่นะ
เอ้ย
ข่าวอะไร
ข่าวใหญ่อยู่นะ
คู่สร้างคู่สม
คู่สร้างคู่สมกระทบไหล่คนดังคู่กันเห็นไหม
อ๋อ เห็นเห็นป้าส่งมาให้ผมดูอยู่ใช่
โอ้โหผมตกใจหมดเลยไม่คิดว่าลุงจะโด่งดังขึ้น
ป้าป้าส่งมา
ตัวเลือกเอาตัวน้อยหรือตัวใหญ่
มาอีก เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากนะตอนนี้นะครับได้กระทบไหล่นะครับ
รอทำ
เชิญครับนะครับคุณยายขอเชิญครับขอเรียนเชิญครับนะครับ
ครับ ก็
นะครับคุณยายจากบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะครับมาร่วมด้วยนะครับ
นานนะ สี่ปี สี่ปีก็เหมือนปริญญา
เห็นไหม ครับ
เนาะปริญญาอีกใบหนึ่งชีวิต
ครับ โอ้โหเรียนยากกว่าเรียนปริญญานะ
ครับ
เรียนอยู่ที่เนี่ยมันเรียนยากมากกว่ามีอะไรอีกเยอะแยะนะ
มีทุกอย่าง
เออไม่
ทุกอย่าง
เชิญครับคุณยายนั่งก่อนครับครับ อ๋อคุณยายเอาฝ้ายผูกแขนมาร่วมด้วยนะครับโอ้ขอบคุณมากนะครับนี่แหละครับผมอยู่ที่นี่แหละครับอาศัยอยู่กับคุณยายนี่แหละที่ผมอยู่
เดี๋ยวให้พี่อนุวัฒน์พูดไปก่อนนะครับ
นะครับ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ มีมาด้วยหรือเปล่า ไม่มีเดี๋ยวกำลังทางสรศรีเขากำลังจัดมาให้ครับ ไฟครับ
เอาลงมาเยอะ
เอ่อ ใครมีเบอร์พินิจบ้าง
เขาจัดการแล้วครับ
อ๋อจัดการแล้วนะพี่
ยาชีจัดการเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค
ครับ
ยาชีจัดการแล้วเนาะ
ครับยาชีจัดการแล้วครับ
เออเราทำพิธีผูกแขนนะครับไม่มีไพ่ผูกแขนก็ไม่ถูกกันนะ เออผมก็ลืมสังเกตไปเมื่อกี้นี้
ครับ
นึกว่ามีนะครับ
ผมก็มาดูแล้วก็เลยอ่า
อ่า
ยาชิก็เลยโทรแล้วนะครับโทรแล้ว
ครับ
อ้าวพอพามาแล้ว
ครับ ยาชี โอเคแล้วเนาะ
ค่ะ พ่อพราหมณ์มาแล้วนะตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับพ่อพามาแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับขอเชิญขอเชิญครับขอเชิญนั่งพักผ่อนก่อน <laughs> นะครับเดี๋ยวรอทางท่านผู้ใหญ่วันนี้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเขาเตรียมมาแล้วครับจะมี เรียนเชิญกันครับ ดู ดูดู
มีอะไรขาด
ดูพิธีก่อนครับเพราะว่า
ตอนนี้พ่อพราหมณ์ก็มาถึงแล้วนะคะก็กำลังเช็คนะคะ
เอ้า ยายทำไมมาด้วยกันกับครับ ยายมากับใคร เอานึกว่ามากับพ่อพาม
อ่ายาชี อ่าดู ดูเงินเหรียญบาทยี่สิบสองเหรียญ
อ๋ออ๋อผมเตรียมแล้วครับขอโทษครับ
พอ โอเค
ผมเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ
เราก็เอออะไรก็ยาอาชีเอออะไรก็ยาอาชีเนาะ อาชีหัวหมุนแล้วยาอาชี
ยี่สิบสองเหรียญเหรอ
เอายี่สิบสองเหรียญเห็นไหมผมบอกแล้วว่าเหรียญบาทผมบอกแล้ว
เพราะว่า ผู้ใหญ่เขาบอกว่ายี่สิบสองบาทผมก็เลยเตรียมมายี่สิบสองบาท
เอา อ่ะ
ยี่สิบสองเหรียญใครมีเหรียญบาทครับขอ
จะเป็นคนโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเหรียญยี่สิบเหรียญ
สาธุผมมีในรถอยู่เยอะอยู่ครับเหรียญบาท
นะครับ อ่า
เอาแต่เหรียญบาทครับเอาแต่เหรียญบาทไม่เอาเหรียญอื่น
ตอนนี้นางรำก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นางรำ นะมาร่วมรำนะคะ
นะครับ เทียนสายแล้วก็ไม่ได้มีเลยเนาะ แม่เขาไม่ได้ทำ มัดขึ้นมาให้ เออ ครบหรือยังครับ สิบห้า
อันนี้ก็นะคะ ชาวบ้านก็เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ
เช็คดูดียังพี่ โอ้ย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 
โอเคมาแล้วนะคะ มาแล้ว
สวัสดีคุณแม่
จบ
คุณแม่ลูกสอง
ตัวสอบขึ้นไว้
คุณแม่
บอยขอทักทายคุณแม่ก่อน ผมทักทายคุณแม่ก่อนดิผมเป็นสมาทักทายคุณแม่ก่อนดิ
จะบอกก่อนว่า
ว่า
จะบอกก่อนว่า ขออนุญาตตอนทำพิธีเอ็น
ได้ได้ได้
ไปเอาผู้พิการมาจากไหนพี่นวัด เดินตามหลังพี่นะดู
สองเริ่ม
จับเขาด้วยนะเขาจับเขาด้วยจับเขาด้วยเราเดินไม่ถูกทาง
โอเคเดี๋ยวพูดไปเนาะ
เออ
สวัสดีครับผู้ใหญ่
เอาพูดใหม่นะ
สวัสดีครับแม่ผู้ใหญ่
ก็จะขออนุญาตก่อนนะคะว่า
เปิดใหม่นะ
ครับ
อ้าวพ่อเปามาด้วย
เอาน้ำท่วม ช่วยผู้ประสบภัยเสร็จแล้วเหรอครับ
คือจะบอกว่า
เสร็จแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
โอ้เป็นฮีโร่เลยเนาะ
โอ้สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดี
เอาพ่อเปามา
โอ้ถ้าไม่ใช่คนบ้านคำบุญจะลงไปช่วยไหมเนี่ย
ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
ไหนบอกไม่มา
พ่อเปามาแล้วพ่อเปามาโอ้โหรอเลยดู
เออ
พ่อเปามาแล
เราติดตาม
้ว
มาทุก
ทุก
ข้อยก็
คน
ระยะนะ
ได้ยินว่าจะไปแล้ว
เออ
เอาเอาใหญ่ๆเลยนะครับเผื่อแขนใหญ่
เอาจักแล้ว
ว่าไปแล้วนะมันต้องเอาใหม่เลย
นะครับ
คือต้อง
โอ้แว่นดีเท่เลย
ก็พิธีการนะครับจะเริ่มเดี๋ยว
คือในพิธีการ
แว่นเท่เลย
รอนางรำที่เขารำเปิดใบสีก่อนนะครับ
เนี่ยต้องขออนุญาต ขออนุญาตเอแบบนี้
เอ็นแบบนี้
เพราะว่า
นะคะ
เพราะอะไรติดลูก
นางรำ จะพิธีการเนี่ยจะมี
เพราะว่าติดพุง
ติดพุงโอ้มันติดพุง
นางรำ
ว่าจะเซอร์ไพรส์พี่เน่งหน่อย
เปิดใบสีใช่ไหมครับ
โอ้ยผมก็
แต่ไม่ได้มา
เออ
ว่าอยู่ พ่อเปาก็มาโดนหลอก
โดนหลอกเมื่อเช้าพ่อเปาบอกว่า
จะไม่มาเนาะ
ขอโทษนะที่ไม่ไม่ไม่ได้มา
อืมเขาอยากเซอร์ไพรส์
อืม อยากเซอร์ไพรส์
คือแล้ว
ค่ะ
เซอร์ไพรส์
อ้าว
เดี๋ยวจะเจอเซอร์ไพรส์กว่าถ้ากับพี่เหน่งกับเมเดย์ไปก่อนทำไงอ่ะ
กำลังทักอยู่นู่นมาทางนี้พอดีกำลังจะพูดถึงทางผู้ใหญ่บ้าน
ไปก่อน
นะครับจำปาดงนะครับมา
สิมาแล้ว
เจอเซอร์ไพรส์ก่อนนะ
แล้วครับนะครับทีมงานนะครับผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่หมู่ห้าหมู่หก
แล้วก็ไม่คิดว่าไม่คิดว่าชิดจะมาเลยนะ
อืม
นะ
นะครับและทีมงาน
ไม่คิดว่าชิดจะมาด้วย
อ๋อผู้ใหญ่บ้านมาแล้วสวัสดีค่ะผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
นะครับเดินทางมาถึงแล้ว นะครับเดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะครับจะมี
สวัสดีค่ะ
นึกว่าจะมา
ทางผู้ใหญ่บ้านหมู่แปด
สวัสดีค่ะ
ผมจะไม่มา
บ่อแก้วนะ
นึกว่าจะมาไม่ทัน
โอ
ครับเดินทางมาด้ว้ย
ผู้ใหญ่หล่อทุกคนเลย
นั่งพักกันตามอัธยาศัยก่อนนะครับขอเรียนเชิญครับ
ทำทำไมผู้ใหญ่ได้หล่อมากเลยนะ
ผู้ใหญ่ขอเชิญครับนั่งก่อนนั่งใกล้ๆครับ
หล่อมากเลยเนี่ยฮะโอ
โอ้ยสาว้มาไกลด้วยคนหนึ่งนะสาวสวยมาจากไกลมากเลยนะครับ
ย อุ้ย มาแล้วโอ้โห สวัสดีพี่สายชนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สาวสาวคนนั้นไปย้ายไปอยู่จำปาดงหรือยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย้ายมาแล้วเหรอ โอ้
โอ้ยสวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับค่ะ
นะครับยินดีต้อนรับนะครับ
คือคักแล้วนะคะตอนนี้นะ อ่ะ
ขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญเลยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดี